เปิดด้วยเสียงซาวเฮลิคอปเตอร์ เสียงไซเรนพร้อมภาพ KA32 บินเหนือทะเล คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมว่า เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ที่เห็นบินวนอยู่เหนือเขตภัยพิบัติหรือปฏิบัติการกู้ภัยทางทะเลนั้นคือรุ่นอะไร และทำไมกองทัพไทยถึงเลือกใช้มัน ถ้าคุณได้ยินชื่อ KA32 แล้วสงสัยว่ามันเหนือกว่ารุ่นอื่นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Carcrafted ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ทหาร เทคโนโลยีล้ำสมัยและความเคลื่อนไหวของอาวุธโลกและไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตที่น่าสนใจครับ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ KA32 รุ่นปี 2026 ที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในประเทศไทย โดยเฉพาะในการใช้งานของกองทัพเรือไทย และหน่วยกู้ภัยทางอากาศ KA32 หรือ KamovKA32 เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกออกแบบโดยประเทศรัสเซีย ซึ่งจุดเด่นของมันคือการใช้ใบพัด 2 ชุดแบบ coaxial ที่หมุนสวนทางกันทำให้ไม่ต้องมีใบพัดหางจึงบินได้มั่นคงในสภาพอากาศแปรปรวน หรือเมื่อต้องบินอยู่ใกล้สิ่งปลูกสร้าง เช่นอาคารสูงหรือเรือขนาดใหญ่กลางทะเล ในปี 2026 นี้ไทยได้สั่งซื้อ KA32 รุ่นปรับปรุงล่าสุด ซึ่งติดตั้งระบบนำทาง GPS ร่วมกับ FLIR Forward Looking Infrared ที่สามารถทำงานกลางคืนได้แม่นยำยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติการแบกน้ำหนักได้สูงถึง 5 ตันและปีกยืดที่ใช้ในภารกิจลากสิ่งของ ปัจจุบัน KA32 ถูกใช้ในภารกิจหลายรูปแบบในประเทศไทย เช่น ค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอุทกภัย ดับไฟป่าในเขตภาคเหนือ ขนส่งยุทโธปกรณ์จากเรือขึ้นฝั่ง สนับสนุนหน่วยซีลของกองทัพเรือ ลำเลียงเจ้าหน้าที่และผู้บาดเจ็บจากจุดเสี่ยง ความสามารถพิเศษอีกอย่างของ KA32 ก็คือระบบฮอยหรือรอกช่วยชีวิตที่สามารถยกคนหรืออุปกรณ์ได้จากระดับพื้นน้ำหรือยอดตึก ทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งกับภารกิจฉุกเฉินในเมืองหรือทะเล ในปี 2026 นี้ KA32 ของไทยใช้เครื่องยนต์ใหม่ TV 3-117 วีมาที่เพิ่มกำลังแรงขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม พร้อมทั้งระบบควบคุมการบินด้วยจอ HUD และจอสัมผัสที่ช่วยให้การบังคับลื่นไหลแม้ในสภาพลมแรง เมื่อพูดถึงราคานั้น KA32 รุ่นล่าสุดมีราคาประมาณ 16 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องหรือราวๆ 590 ล้านบาทไทยซึ่งหากรวมค่าบำรุงรักษาอะไหล่และการฝึกนักบินอีกประมาณ 100 ล้านบาทต่อโครงการก็ยังถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับความสามารถระดับนี้ ที่สำคัญคือเครื่องนี้สามารถประจำการได้นานถึง 30 ปีหากมีการซ่อมบำรุงที่ดีซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาวของประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ หลายประเทศเช่นเกาหลีใต้ สเปน แคนาดา และจีนต่างก็ใช้ KA32 ในงานดับเพลิงและกู้ภัยจนกลายเป็นเฮลิคอปเตอร์ระดับสากลในสายงานนี้ เพราะมันขึ้นชื่อเรื่อง บินนิ่งบรรทุกได้หนักปลอดภัยสูง ในประเทศไทยเองหน่วยกู้ภัยกลางและกองทัพเรือยังเผยว่าความสามารถในการลงจอดบนเรือกลางทะเลของ KA32 เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เลือกใช้รุ่นนี้ เพราะสามารถลงจอดบนเรือฟริเกตหรือเรือลาดตระเวนโดยไม่ต้องใช้ลานบินขนาดใหญ่ และขึ้นบินใหม่ได้ในเวลาสั้น โดยเฉพาะช่วงฤดูมรสุมหรือภารกิจฉุกเฉินในทะเลอันดามัน หรืออ่าวไทย KA32 ได้พิสูจน์ตัวเองว่าทนทานและไว้วางใจได้มากที่สุดรุ่นหนึ่ง ในอนาคตอันใกล้ไทยยังมีแผนจะดัดแปลง KA32 บางลำให้กลายเป็นเฮลิคอปเตอร์ควบคุมจากระยะไกล หรือระบบกึ่งไร้คนขับเพื่อให้สามารถทำงานในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อภัยเคมีหรือรังสีได้โดยไม่เสี่ยงชีวิตนักบิน สรุปแล้ว KA32 รุ่นปี 2026 เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ครบเครื่องในด้านภารกิจช่วยชีวิต ทั้งในเมืองบนภูเขาและกลางทะเลมีความทนทานใช้งานได้หลากหลาย และได้รับความไว้วางใจจากประเทศทั่วโลก ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบเครื่องบินหรือเทคโนโลยีด้านความมั่นคงแบบนี้นะครับ และถ้าอยากติดตามเฮลิคอปเตอร์หรือยานยนต์ทหารรุ่นอื่นๆ อีกอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Carcrafted แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ